พิเศษลดสูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่กับคุณปู่ Gloracus นะที่อายุยังไม่เป็น elder นะ <laughs> ปู่เรคัสที่ยังไม่เป็น elder นะ อายุก็มาถึงหนึ่งร้อยแล้วแต่เป็นคุณปู่แล้วนะเพราะมีหนวดเห็นไหมสาเหตุที่เป็นคุณปู่ก็ง่ายคุณแค่มีหนวดผมก็เป็นคุณปู่แล้ว วันนี้จะมารีวิว Gloracus นะอยู่กับช่อง changgrean channel นะ Gloracus ก็เป็นตัว tier สามนะหาได้จากเฮอร์บิโวกาชานะ ก็โฮเบโอกาชาก็ราคาประมาณหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละจำได้ละเจ็ดสิบมั้งอืมแล้วแต่ แต่ที่เรารู้ก็คือ Gloracus เป็นสัตว์ กินพืชนะเดี๋ยวกินพืชโชว์เลยอันนี้หน้าหนาวอยู่นะวิ่งไม่ไปเลยหนาวนะ ในชีวิตจริงก็หน้าหนาวเหมือนกันนะนอกเรื่องไปใหญ่ละ นี่มันก็จะกินพืชประมาณนี้นะ นี่คือแอนิเมชันการกินของมัน อ่างำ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 ละเดี๋ยวค่อยเอาไปเข้าสู่ เดี๋ยวค่อยเอาไปกินตอนแอนิเมชันอีกทีแล้วกัน Gloracus ก็เป็นสัตว์บกนะไม่สามารถลงน้ำได้ลงน้ำตอนนี้ก็หนาวตายนะอือฮึ tier สามนะบอกไปต้นคลิปแล้วแล้วก็ใช้เวลาโตสามสิบห้านาทีนะ ก็ผมเล่นนะนะไม่ถึงสามสิบห้านาทีอีกเวลานี่ผ่านไปช้าช้านะ แล้วก็ stat เหรอเลือดของมันก็สี่พันสองอ่ะนี่หลักฐานอะไรนี่หลักฐานสี่พันสองอ่ะเต็มเต็มนะอันนี้ยังไม่โตเต็มวัยมันก็มีแค่สามพันห้านะ แล้วก็ค่าความอินของมันแปดสิบนะ damage มันสอง ร้อยนะ น้ำหนักมันหกพันนะแต่มันไม่ขึ้นตรงนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน stamina มันร้อยสี่สิบนะร้อยสี่สิบ นี้ แล้วก็เดินยี่สิบแล้วก็วิ่งเจ็ดสิบสี่นะครับ night vision สามเต็มสามใช้ได้นะสามารถมองเห็นในที่มืดได้ดีอยู่นะ นี่ตอนนี้ก็มืดนะมันก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากหรอก นะแล้วก็ tier สามบอกไปอีกแล้ว แล้วก็ herbivore นะสัตว์กินพืชนะ เออหมด เออยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอยู่มันมี turn อะรู้จัก turn เปล่ามันก็คือเวลาเราหมุนอะความเร็วในการหมุนสามนะ ก็ยิ่งเยอะมันยิ่งช้านะตอนนี้สามก็กลางๆอะหมุนไม่เร็วไม่ช้าอะไรมากนะ แล้ว bleed defense ยี่สิบห้านะมีโอกาสไม่ติด bleed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะโดนกัดมาหลายรอบก็มีโอกาสไม่โดนนะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ active immunity แข็งตัวนะเหมือนเจ้าโคคูนอ่ะอืมไม่ใช่โคคูนเออโคคูนก็มีอยู่แล้วก็เมตาคอสอ่ะเออโปเกมอนมีเขียวๆนั่นน่ะลืมชื่อละทาเซลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ ค่าแข็งตัวอ่า เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ไงให้ไปแล้วเนี่ยนะ และก็ concept ด้วย reptile bug นะ แล้วก็ถูกเพิ่มเข้ามาที่วันที่สี่เดือนไอ้วันที่เออเดือนสี่ไอ้ เดือนสี่วันที่สามสองพันยี่สิบเอ็ดนะ อ่านี่คือเสียงของมันเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนนะ เอ้ย อันนี้คือเสียง broadcast นะฮะ broadcast หนึ่งอะไรก็ว่ากันไป อันนี้สอง friendly aggro แล้วก็เสียงปกตินะ ก็คือเสียงที่เอาไว้พูดคุยนะ อย่างเช่นประมาณนี้เลย เห็นไหม แล้วก็ นะ ที่บอกไปแล้วก็คือสามารถซื้อใน Herbivore กาชาได้ แล้วก็ราคาแบบ store นะ storage storage อะไรก็ว่ากันไปก็ <laughs> ราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ในราในร้านค้า อ้าวดูไม่ได้อีกในเกม โอ้ช่างเถอะ อ่า เข้าไปดูที่ประวัติของมันนะ ประวัติ Gloracus ก็เป็น สัตว์ ไอ้ Gloracus มันก็เป็น สัตว์ที่มีชีวิตใหญ่นะ อืม ไอ้สัตว์ที่มีชีวิตใหญ่อะไร สัตว์ที่อยู่กันเยอะๆนะ เพื่อการป้องกันของตัวเอง แต่ในนี้คือผมอยู่คนเดียวไง นั่นแหละ แล้วก็มันจะอยู่กับพวก นี่เพื่อนผมนะ แล้วมันก็อยู่กับพวก สัตว์กินพืชตัวอื่น เออ พวกสัตว์กินพืชตัวอื่นด้วยนะ แล้วก็มันเป็นสัตว์ที่ ไม่ สัตว์ที่เป็นมิตรนะ ไม่โจมตีคนอื่น ยกเว้นจะโกรธอะไรประมาณนี้ แล้วขณะที่ยาของมัน มันจะ มันจะสู้นะ เออ มันจะไม่วิ่งหนีคนอื่น สู้ สู้เพื่อชีวิตของมันนะ มันจะไม่หนี อืม มันจะยืนหยัดสู้ แต่ถ้าเจอทีห้าผมก็หนีนะ ผมไม่สู้หรอก ตายดิ แล้วก็ นะ มันชอบไปเนี่ย ตุ่ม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 อะไรอ่ะ มันชอบไปเหยียบ มันชอบไปเหยียบ คู่โจมตีของมันนะ เออ วันนี้นะ ลืมละ ตรงอังกฤษ หน้าตาของมัน หน้าตาของมันมันก็จะเหมือนสัตว์สี่ขาทั่วไปนะ แล้วก็แบบมีเกราะอยู่ข้างหลังนะ แล้วก็มีอะไรอะ มีหงอนอะ ไม่ใช่หงอน คืออะไรอะที่มันอยู่บนหัวปลานั่นแหละ อยู่บนหัวมันอะ เออ อยู่บนหัวปลา ลืมละ แล้วก็มีอะไรอีกอะ เออ มีอะไรอีก แล้วก็มี เออ ก็ มีเหมือนปลาแหละ แล้วก็มี มีจมูกเหมือน ผมว่ามันเหมือนอูฐเลยนะ แล้วก็นั่นแหละ สำหรับของมัน แล้วก็ตัวนี้นะ เวลาเปลี่ยนเพศชายหรือเพศหญิงหน้าตาเหมือนกันได้เลย ไม่มีผล ability ก็มีแค่สอง ability นะ ข้อดี ข้อดีคือมันตัวใหญ่นะ แข็งแรง เอิดทนทน สำหรับเทียมัน แล้วก็เป็น herbivore ด้วย หาอาหารกินง่าย นะ แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันก็วิ่งก็ไม่เร็วมากนะ เออเจ็ดสิบเร็วอยู่เร็วอยู่ ข้อเสียมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันมีข้อเสียอะไรไหม ข้อเสียของมันเออรู้ละมันเป็น tier สามมัน tier มันยังน้อยอยู่มันสู้ tier ห้าไม่ได้นะ เออแค่นี้แหละแล้วมัน ability น้อยด้วยมีแค่สอง ability Breach Defense ก็ไม่เยอะอะไรมาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะ แล้วก็ Harden ก็ดีอยู่แต่มันลด speed เราอีกอะนั่นแหละ ถ้าเป็นผมผมจะเอา Reflex Attack ดีกว่านะ ของเจ้ากาเลโอกาเซโอสตราจากคลิปที่แล้วนะ ก็สามารถไปดูได้ นั่นแหละ แล้วก็มันอุ้มได้หลายตัวอยู่นะ เพราะว่ามันตัวใหญ่อยู่ใช่ไหมนั่นแหละ เออ นั่นแหละ และก็หมดละสลับเทโลเทโลอะไรสลับ Gloracus นะ สำหรับคลิปนี้ก็หมดไปเหมือนกัน เอ้ยยังยังยังไม่หมด คนลืมอะไร ลืมแอนิเมชันนะ นี่ Elder ละเดี๋ยวฉันเป็นคุณปู่จริงๆละ อ่าแอนิเมชันแรกแอนิเมชันโกรธแอบตุ้มโชว์ไปแล้วละแอนิเมชันกลัวนี่แอนิเมชันเคารพนับถืออะไรก็ว่ากันไปผมไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรนะ ผมไม่ได้ฉลาดนะ แล้วก็แอนิเมชันนั่ง แอนิเมชันนอน แอนิเมชันมุดคลี่โคลนลิงลิงลิงชิงชิงชิง แอนิเมชันกิน ยำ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  แอนิเมชันดื่มน้ำ
แล้วชมพู่รักใครบ้าง
แล้วก็อันสุดท้าย อันนี้ผมไม่อยากจะทำที่สุดในตอนนี้แอนิเมชันว่ายน้ำอ้ายตกน้ำตายแล้วจะน้ำตายแล้ว เนี่ยแอนิเมชันว่ายน้ำก็เหมือนลูกหมาตกน้ำนะ ดูไม่ได้เลยนะ
เวลาถามว่า
ก็นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็หมดจริงๆแล้วครับ กับเจ้า Gloracus นะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับถ้าใครอยากให้ลงเกี่ยวกับ creature กับ creature กับ Sonaria Creatures of Sonaria อีกก็นะนั่นแหละกดไลค์ได้แต่ถ้าไม่ชอบคลิปนี้จริงๆก็ไม่ต้องกดก็ได้ ให้มาดูก็ดีใจแล้วนะ แต่กดก็ดีเหมือนกัน เนาะ อะไรคลิปนี้เดี๋ยวนี้ครับบ๊ายบายเออแล้วสามารถ donate ผมได้ใต้ล่าง description แล้วครับตอนนี้ไปละบาย